ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องคุณณวัฒน์นะครับ ณวัฒน์อิสรไกรศีลนะครับ ซึ่ง ก็โด่งดังมากๆเลย เป็น CEO นะครับมิสแกรนด์ ทั้ง International แล้วก็มิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วยนะครับ ผมในฐานะที่เคยร่วมงาน กับคุณณวัฒน์ในช่วงแรกๆของการที่ มีการจัดประกวดมิสแกรนด์ทุกจังหวัด ผมเป็นชุดแรกครับ และผมก็ได้ลิขสิทธิ์มา 5 จังหวัดด้วยกัน ก็คือจังหวัดพิษณุโลก จังหวัด กำแพงเพชร จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ จังหวัดพิจิตร ผมนี่ครับ เป็นเบอร์หนึ่งคนแรก นะครับ โดยเฉพาะพิษณุโลกนี้ ผมเป็นคนดึงเอามิสแกรนด์เข้ามาที่นี่ ผมเป็นคนดึงณวัฒน์มา ร่วมเป็นกรรมการประกวดที่นี่ นะครับ แล้วก็มีมิสแกรนด์ไทยแลนด์อีก2ท่าน ซึ่งมาร่วมงานที่นี่ เพราะฉะนั้นผมก็คุ้นเคยกับท่าน ในช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขาดการติดต่อกันไป เพราะเราไม่ได้ทำมิสแกรนด์ต่อ ก็มีคนอื่นเข้ามาทำ ก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกัน เมื่อมีข่าวของณวัฒน์ครั้งใดก็อยากจะมาคุย เพราะจริงๆแล้วคุณณวัฒน์นี่เป็นคนเก่งนะ แล้วก็สามารถทำให้ มิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลมีชื่อเสียงคือขึ้นไปในระดับ สู้กับเขาได้อะ การประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลครั้งที่แล้วไม่แพ้เวทีไหนในโลกใบนี้เลยณวัฒน์จะเป็นคนดีไม่ดีผมไม่รู้หรอกครับ แต่ผมมีความภาคภูมิใจ ที่คนไทยเป็นเจ้าของครับ และคนไทยเป็นคนที่สร้างแบรนด์นี้ขึ้นมา สำหรับคุณแอนจักรพงศ์ก็โอเค ผมก็ภูมิใจในระดับหนึ่ง แต่ เธอไม่ได้เป็นคนสร้างแบรนด์ มิสยูนิเวิร์สขึ้นมา แค่ไปซื้อลิขสิทธิ์เขา ไปเทคโอเวอร์เขา นะครับ มันเป็นคนละแบบกัน แต่วันนี้เรื่องของเรื่องก็คือ มันเป็นความ ขัดแย้งกับสปอนเซอร์ กับมิสแกรนด์นะครับก็คือบริษัทหงทองลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ออนไลน์ หงทองเขาก็จ้าง มาเซ็นสัญญามาคุยกับคุณณวัฒน์ก็คือเป็นสปอนเซอร์แหละครับ แล้วก็มีกติกา1 2 3 4 5ต้องให้ ทำอะไรกันบ้างในการที่จะ support หงทอง เพราะเขามาเป็นสปอนเซอร์ก็เพื่อที่จะให้ ทางมิสแกรนด์เนี่ยไปช่วยประชาสัมพันธ์เขาจะได้ขายดีๆขายเยอะๆแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ มากขึ้นเพิ่มขึ้น มันก็เป็นการธุรกิจแหละครับมันไม่มีบุญคุณอะไรกันหรอก มันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเท่านั้นเองแต่วันหนึ่งเมื่อขัดใจกัน ก็แทนที่จะคุยกันให้มันดีๆคุยกันให้รู้เรื่องก็กลับไม่คุย ก็กลับมีการพูดกันไปคนละเรื่องสองเรื่องคนละทีสองที นะครับ ก็เคยฟังคุณณวัฒน์พูดถึงหงทองลอตเตอรี่มาแล้ว ครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ครั้งนี้ได้มาฟังคำพูดของคุณจีดาภา ซึ่งเป็น CEO ของหงทองลอตเตอรี่ ก็เลยเอ๊ะมันก็งงๆ ก็มันไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยหรือ คือคุณจีดาภาเขาบอกว่าเขาเป็น CEO นะเขาเป็นเบอร์หนึ่ง เขาเป็นคนจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบอกว่าที่คุณณวัฒน์อ้างว่าไม่รู้จักเขา เขาบอกไม่จริง ตอนที่คุณณวัฒน์มาที่บริษัทหงทองครั้งแรกก็มานั่งคุยกับเขา มาเซ็นสัญญากับเขา เขาก็โชว์ลายเซ็นเขานะครับแล้วจะมาบอกว่าไม่รู้จักได้ไง แล้วการที่มาร่วมงานกันคุณณวัฒน์ก็เจอเขาหลายต่อหลายครั้ง การมาบอกว่าไม่รู้จักว่าเธอเป็นใคร แล้วเป็นผู้หญิงในรูปแล้วก็มาแจ้งความจับณวัฒน์ อันนี้เป็นคนละเรื่องเลยนะครับต้องมีคน หนึ่งคนที่ตอแหลนะครับ ไม่ว่าคุณจีดาภาก็คุณณวัฒน์นี่แหละ เพราะว่า ต้องตอแหลหนึ่งคนแต่ผมดูหลักฐานแล้ว ของคุณจีดาภาเขามีเยอะกว่านะครับเขามีรูปถ่ายเขามีเซ็นสัญญาเขามีการคุยกันเขาโทรคุยกัน เขาเคยโทรคุยกับคุณณวัฒน์ เพราะคุณณวัฒน์บอกไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้รู้จักแต่คุณพรชัยที่มาจ้างเขาทำงาน ก็ไม่รู้คุณพรชัยคือใคร นะ เป็นเจ้าของของเจ้าของหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คุณจิดาภาเขาบอกเขามีอำนาจเต็มในการตัดสินใจนะครับ และที่เขาไปแจ้งความก็เพราะว่าคุณณวัฒน์หมิ่นประมาททำให้บริษัทเขาเสียหายไปพูดถึง บริษัทหงทองลอตเตอรี่ไปในทางที่ไม่ดี ก็คือมันมีกรณีกันคือว่าคุณณวัฒน์เขาต้องการดูลอตเตอรี่ใบจริง ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ทางหงทองไม่ได้ให้เขาดู ก็เลยมีปัญหากันตรงนี้แหละ เพราะว่าคุณณวัฒน์เขาก็เกรงว่าถ้าเกิดมันไม่มีลอตเตอรี่จริงๆแล้วเกิดเขา ก็ไม่ค่อยไว้ใจไงเพราะเดี๋ยวนี้18มงกุฎมันเยอะไงพวกต้มตุ๋นมันเยอะเขาก็จะเป็นผู้ที่สนับสนุน18มงกุฎไง เมื่อเห็นตัวจริงแล้วเกิดมีเรื่องมีราวมาเขาก็จะเสียหายไปด้วยแต่ทั้งที่เขาเป็นแค่ ไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง เขาเป็นแค่สปอนเซอร์กับ เขาเป็นสปอนเซอร์กับมิสแกรนด์ เรื่องของเรื่องมันมีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวก็ไม่คุยกันให้จบนะ มันก็คุยกันไปทีละ ครั้งทีละครั้งมันก็เกิดความเสียหายขึ้นกับทั้งคู่นะผมดูไว้กับทั้งคู่เลย ทีเดียว นะครับแล้วเขาก็เล่าต่อว่าตามสัญญาก็จะต้องเวลามีถูกรางวัลที่หนึ่งก็ต้องให้มิสแกรนด์เนี่ย top five ทั้ง5คนด้วยนะไม่ใช่1ใน5นะทั้ง5คนเนี่ยไปร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรางวัล แต่หลังๆคุณณวัฒน์ส่ง top 10 ไป มันก็ผิดกับ ที่บอกไว้ นะครับคือคุณจินดาภาก็จะมาไล่ยาวนานมากนะเป็น 10-20 นาทีเลยทีเดียวเรื่องราวเหล่านี้ ครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้ต่อว่าไม่ได้ด่าทอไม่ได้ใช้คำรุนแรงแต่เพียงจะอธิบายให้ฟังว่าตัวเขาก็คือใครเขามีตัวตน และเขาเป็น CEO ตัวจริงเสียงจริงครับ ส่วนคุณณวัฒน์ก็ไม่ตอบคำถามผมรอคุณณวัฒน์จะตอบคำถามนี้ไหมคือผมหวังว่าเมื่อมีคลิปของคุณธิดาภาออกมาคุณณวัฒน์ต้องออกมาตอบเป็นข้อข้อ ที่คุณธิดาภาเขาพูดมาเป็นข้อข้อข้อที่หนึ่งไม่รู้จัก จริง ไม่เคยดีลงานด้วยไม่เคยร่วมงานด้วย ไอ้ที่ลายเซ็นเนี่ยไม่ได้เซ็นต่อหน้า สองไม่เคยโทรศัพท์คุยกันจริง จริงหรือไม่จริงต้องมาอธิบาย นะครับแล้วก็เรื่องว่า top 5 กับ top 10 เนี่ยจริงไหมในการที่จะไป ออก ไปเป็นสักขีพยาน แล้วก็สามเรื่องเนี่ย เป็นเนื้อที่คุณณวัฒน์ต้องออกมาพูดไม่ใช่บอกว่า ไปเจอกันที่ศาลอยากให้ฟ้อง อยากให้ตำรวจฟ้องอยากให้ส่งอัยการอยากให้อัยการฟ้องอยากเป็นศาลเขาก็จะได้อธิบายว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นมัน มันไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นนั้นหรอกนะครับ ไม่จำเป็นหรอกครับนะ มันก็อย่าไปสร้างศัตรูให้มันหลายด้าน โดยเฉพาะสปอนเซอร์ด้วย อย่าลืมว่า มันไม่ใช่หรอกครับไอ้สปอนเซอร์มันไม่พระเจ้าอ่ะมันไม่ใช่ หรอกไอ้ลูกค้ามันไม่ใช่พระเจ้าหรอกมันเป็นผลต่างตอบแทนเท่านั้นแหละแต่บางทีความสัมพันธ์กันเนี่ยเพราะว่าบางที เราก็ได้เงินเข้ามาแล้วนะหลายล้านด้วย มันก็จะมีปัญหา หยุมหยิมบ้างบางทีคนที่รับเงินอ่ะมันก็ต้องยอมมันต้องอ่อน นะมันธรรมดานะครับ นะแต่คุณณวัฒน์เขาไม่สนใจเพราะสปอนเซอร์เขาเต็มอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงนี้และมิสแกรนด์คนนี้ มิสแกรนด์ไทยแลนด์คนนี้อิงฟ้าเนี่ยเขาเป็น มิส ของมิสแกรนด์เลยนะครับเพราะเป็นคนที่ดังที่สุดตั้งแต่มีมิสแกรนด์มา และเป็นคนที่มีสปอนเซอร์มีคนที่จองคิวเยอะที่สุด และเขาเลยไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องนี้อันนี้ก็มันก็แล้วแต่เขาละกันผมว่าจะมาเล่าสู่กันฟังในมุมมองของผม ครั้งนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใคร นะครับแต่ก็อยากจะฟังคำตอบจากคุณณวัฒน์ให้ตอบคุณจิดาภา ว่ามันจริงไหม ที่ไม่รู้จักเธอ นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยจริงๆนะครับตอนนี้ผมมีผู้ติดตาม 110,000 กว่าคนแล้วนะครับถือว่า มันมาไกลเกินความฝันของผมจริงๆนะครับแล้วก็มียอด ไลค์ ยอดแชร์ ยอดติดตามก็ มากพอสมควรครับก็จะเป็นกำลังใจกับผม ที่จะทำคลิปดีๆมานำเสนอสู่พรรคเพื่อน พี่น้องนะครับที่มาติดตามในช่องกริชโพสต์ชาแนลท่านที่ต้องการจะสนับสนุนช่องผมนะครับสนับสนุนตัวผมก็ซื้อกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับ ภายใต้แบรนด์มากินกัน by กริชพลเดชวิสัยนะครับ5แพ็ค200 บาทค่าส่งฟรีหรือจะมาซื้อกระถางแคนตัสนะครับซึ่งเป็นกระถางสวยงามมากเป็นงานศิลปะมันไม่ใช่กระถางแคนตัสธรรมดานะครับก็ไปดูในเพจกระถาง handmade อาณาจักรแคนตัสนะครับแล้วก็ไปเลือกเอาเลยว่าจะซื้อใบไหน ใบละ190 บาทเซตหนึ่งมี3ใบ490 บาทค่าส่งฟรีครับ สำหรับท่านที่จะเป็นอยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมนะครับผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะ บริจาค 1,000 บาทก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานนะครับ และท่านที่จะต้องการเช่าพระนางพญาสยามนะครับก็ เป็น พระนางพญาสยามซึ่งเข้าพิธีใหญ่นะครับมีครูบาบุญล้อมและอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสก หม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธีนะครับผมเป็นประธานจัดงาน ก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันครับใน Facebook กิจพลเดชวิสัยและก็ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิ ตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกฤษชีวิตกลับเดิน